โอ้ขอบคุณมากครับ ส่งให้สุดยอดมาก มีใครเกิดทันเพลงนี้ไหม โอ้เยี่ยมมากครับ นึกว่าจะอ่อนเยาว์เกินไป
หยุดอาการอ่อนไหวที่เธอแสดงหยุดทำเธอทำเห็นใจ หยุดถ้อยคำหวานที่เหมือนยังมีเยื่อใย หยุดมาถามคำถามว่าฉันเป็นไง หยุดบอกว่าเธอเสียใจเท่าไรที่เธอไปกับเขา ที่ฉันเกือบจะตายว่าไง บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจ ก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันก็ร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป ขอเสียงคนที่เกิดทันอีกสักทีได้ไหมครับ เดี๋ยวไปช่วยกันร้องนะ เพลงนี้มันเก่ามาก หยุดบอกฉันได้ไหม ว่าถึงยังไง ก็ยังคิดถึงเป็นห่วง เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่าทุกคำทำร้ายใจ เธอไม่รักก็รู้ก็รู้กันดีไม่มีอะไรชดเชยกันได้หยุดถ้อยคำอ่อนหวานที่ล้วนแต่บาดใจ บอกเลยว่าความสงสาร ต้องการให้ฉันทำใจ เยี่ยมมาก ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันก็ร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป เพลงนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับใครร้องไม่ได้แค่นั้นมองไปทางนั้นยิ้มส่งยิ้มให้นัทโอเคแค่นี้เราพอใจนะครับ ส่งยิ้มหวานๆสบตากันนิดนึงนะครับ อ่ะฮุกสุดท้ายแล้ว บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจเธอก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันก็ร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อย ฉันไป No, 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 no.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีใจนะครับที่มีหลายคนเกิดทันเพลงของนัทด้วยนะครับวันนี้มาเราก็อายุมากเกือบมากที่สุดแล้วนะครับในงานนี้มีน้องๆหลายคนร้องกันไปก่อนหน้านี้นะครับ น้องๆน่ารักเพลงดังกันทั้งนั้นเลย เรียกน้องตามไงเพราะว่าแฟนคลับนะเพราะว่าอายุเท่าไหร่ก็เรียกนัทว่าพี่กันหมดนะครับ อายุหกสิบก็เรียกนัทพี่อายุห้าสิบก็เรียกนัทพี่นะครับเป็นพี่ของทุกคนไปหมดแล้วนะครับอ่ะแนะนำตัวก่อนดีกว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมชื่อณัฐ ศักดาทรนะครับ เป็นเป็นคนเชียงใหม่เหมือนกันนะครับอ่าก็เกิดที่อะไรนะอำเภอเมืองใช่ไหมหาแม่แม่ริมเกิดที่อำเภอเมืองนะครับแต่ปัจจุบันอยู่บ้านอยู่แม่ริมนะครับแล้วก็เรียนมงฟอร์ตมีใครศิษย์เก่ามงฟอร์ตไหมครับ อ้าวทำไมมันหยอมเงียบอย่างนี้ล่ะมงฟอร์ตโรงเรียนที่เรารัก เงียบเลยไม่ใช่ศิษย์เก่าตัวจริงแน่ๆหลอกเราหลอกเรามีใครชอบกินไส้อั่วไหมครับ ข้าวซอย โอ้เยี่ยมมากอันนี้มันเป็นช่วงแบบว่าช่วงเขาเรียกอะไรทำความคุ้นเคยกันนะครับหาพรรคหาพวกเป็นเรารู้ว่าใครที่ชอบอะไรเหมือนเรามันจะทำให้เรารู้สึกอุ่นใจขึ้นนะครับคือการมายืนบนเวทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากขึ้นกี่ครั้งก็ประหม่าแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาพวกก่อนนะครับเอาเมื่อกี้ไส้อั่วข้าวซอยไปแล้วนะครับ มีอะไรอีก ฮะ ผัดซีอิ๊วมันไม่ใช่อาหารเหนือ อะไรนะครับ ฮะอ๋อขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวเออเออเออมีใครชอบขนมจีนน้ำเงี้ยวไหมครับอ่าอุ่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับ งั้นแล้วมีใครเป็นครอบครัวเดียวกับนัทบ้างครับ เอ๊ะ เรากลับเชียงใหม่มาหลายที ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรารู้ว่าญาติเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้ทุกคนอยู่ดีๆก็อยากเป็นญาติกับนัทกันหมดเลย รู้สึกดีใจดีใจนะครับเป็นความอบอุ่นเนาะเป็นความอบอุ่น อ่ะแต่ว่าในฐานะที่เป็นคนเชียงใหม่ด้วยกันนะครับ ต้อง ขอแชร์ความลับอย่างหนึ่งในวงการบันเทิงให้ทุกคนฟัง ว่าทุกคนคงมาคนเชียงใหม่ว่าไง คนเชียงใหม่เนี่ยทุกคนจะบอกว่าเป็นที่ปราบเซียน เคยได้ยินปะ ไม่เคยเลยสิยังไงคนวงนอกไม่ใช่คนวงใน คนวงในเขาจะบอกว่าเชียงใหม่เป็นที่ปราบเซียนเพราะว่าคนดูที่เชียงใหม่นิ่ง ร้องอะไรไปนิ่ง เงียบ ให้ทำอะไรไม่ค่อยทำไม่ enjoy จริงป่ะครับ จริงเปล่า แน่นะแน่นะ รับปากแล้วนะว่าไม่จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปต้องช่วยนักร้องดังๆแต่ว่า ไม่ต้องห่วงครับเราเห็นแล้วว่าหลายคนคงเกิดไม่ทันเพลงนั้นแน่ เราจะมีการสอนกันก่อนสั้นๆง่ายๆถ้านักร้อง
คิดถึงฉันไหมคนดี
ให้ทุกคนร้องว่า อ่ะเดี๋ยวเอาโน้ตไปด้วย อ้าวทำไมไม่มีเสียงเปียโนครับเปียโนครับอ๋ออยู่นี่อ่า
คิดถึงฉันไหมคนดี
นี่นะครับเป็นโน้ตนะของน่าจะ อ่าเราเราลองผิดคีย์เอง
คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
อ่าง่ายๆนะ
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวันนะ
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาทีแค่นี้เราก็ enjoy กันได้นะครับเดี๋ยวอีกสองประโยคไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวนะไหวนะแล้วถ้าลองต่อครับ
คิดถึงฉันไหมทุกวันคิดถึงฉันแค่ไหนขอฟังบอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดีคิดถึงฉันไหมนะเธอคิดถึงจริงๆ ตลอดเวลาหรือเปล่า
แน่ใจได้เลย อ่าเยี่ยมมากครับแค่นี้นะครับจำแค่สี่ประโยคอันแรกอะไรนะ คิดถึงทุกวันอีกอัน ทุกวินาทีอันที่สาม ทำไมพออันที่สามเสียงเริ่มเบาลงแล้ว เมมเริ่มต่ำคิดถึงจริงๆนะครับคิดถึงจริงๆอันสุดท้ายแน่ใจได้เลย อ่ะเราจะมีรอบซ้อมให้คุณก่อนก่อนที่จะไปเริ่มเพลงจริงแป๊บหนึ่ง
คิดถึงฉันไหม คนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ โอ้คิดถึงฉันไหมนะเธอ
ลืมแล้วเหรอ
ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
เอา music มาได้เลยครับ music เงียบขอเสียงก่อนได้เลยครับรอ music มา มาแล้วคิดถึงดังๆจำได้นะจำได้นะสี่ประโยคแค่นั้นนะครับแค่สี่ประโยคเราก็สามารถเป็นครอบครัวเดียวกันได้แล้วนะครับวันนี้ร่วมสนุกด้วยกัน ประโยคท่อนแรกๆถ้าเราไม่เป็นไม่เป็นไรโยกหัวไปนะครับ
ห่วงจริงๆนะฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉัน เองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ เมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ ฉันยังอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืม
มันจะมาแล้ว มันจะมาแล้วเตรียมพร้อม
เธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ขอไปดูหน้าคนที่ช่วยเขาหน่อย
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝันโอ้คุณยาแล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาว
สวัสดีข้างหลังนะครับ
แต่ฉันเองอยู่ทางนี้ตั้งใจทุกวัน
ร้องได้ไหมตอนนี้
เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืม
น้องคนนี้อยากออกกล้องครับ
ถามเธออ้าวอยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
สวัสดีนะครับ
ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
จับมือได้ไม่กัดไม่ทำร้ายร่างกายครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยน่ารักจริงขอหยิกแก้มหน่อย รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำ คือนอนฝันดี โอ้ โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า แค่พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ขอบคุณครับ แหม่ น่ารักจริงๆแบบนี้ก็ได้สมเป็นคนบ้านเดียวกันหน่อย <laughs> ต่อไปนี้ถ้าใครบอกว่าเชียงใหม่นิ่งเชียงใหม่เงียบเราจะคานเป็นคนแรกเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับอ่ะ